สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ คิดถึงกันบ้างไหมเอ่ยนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะมา confirm นะครับ confirm เลขกันนะฮะ ในส่วนของเลขที่ผมลงไปให้นะครับ สรุปบนสรุปล่างเรียบร้อยแล้วนั่นนะฮะ ก็ ต้องขอโทษสมาชิกนะครับที่ห่างหายไปนะครับ นะฮะก็จะลงสูตรให้แต่ว่าก็ไม่ได้มีเวลานะครับ ทีนี้ก็สมาชิก ท่านไหนนะครับที่ อยากจะดูสูตรหวยนะครับ สูตรหวยเลขหวยนะฮะที่ผมลงเนี่ยนะครับก็ ไปดูได้ในกลุ่มของอาจารย์ธเนศนะครับ แล้วก็กลุ่มของ กุยซอกาวนะฮะแล้วก็ กลุ่มของ แอดพัชรมนนะครับ ใน 3 กลุ่มนี้ผม เป็นแอดมินอยู่นะครับสองกลุ่มนะครับ เป็นแอดมินอยู่ กลุ่มของ แอดกุยซอกาวนะครับ แล้วก็กลุ่มของ แอดพี่พัชรมนนะครับ ก็เป็นผู้ควบคุมดูแลอยู่นะฮะแล้วก็เป็นสมาชิก ของกลุ่ม อาจารย์ธเนศนะครับนะผมก็จะลง เลขหวยไว้ใน 3 กลุ่มนี้หลักๆนะครับ ถ้าสมาชิกท่านไหนที่ไม่มีเวลามาเข้าดู YouTube นะฮะ ก็ไปดูได้นะครับ ผมลงไว้ให้เรื่อยๆนะฮะทั้งสูตรทั้งเลขนะครับ ผมลงไว้ให้หมดเลยนะฮะ สูตรไหนที่เข้าก็นำไปใช้กันต่อได้เลยนะครับ อ่ะ ก็มาดูกันนะครับพรุ่งนี้นะครับ หวยจะออกแล้วนะฮะก็หวังว่าทุกท่านจะ มีโชคกันนะฮะ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ สรุปบนผมนั้นชุดนี้ที่ผมให้ไว้นะฮะ จริงๆผมจะมีตัวเป็นชุดเวอร์ชั่นเขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ผมทำเป็น ทำจากโทรศัพท์นะฮะเป็นเลขแปะเป็นชุดแปะนะฮะตัดแปะนะฮะ ทีนี้ ผมจะลงไว้ให้หลังคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้เป็น คลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ เป็นเลขภาพนิ่งไว้ให้นะครับนะฮะ ในชุดสรุปที่ผมลงไว้ให้ นะครับ ก็มาดูกันนะฮะชุดสรุปชุดนี้นะครับ ผมทำไว้ ทั้งหมดเนี่ย24 ชุดนะครับ 24 ชุดนี้นะฮะผมก็คัด นะครับ คัดออกมานะครับ นะฮะ ผมคัดออกมา ได้ 8 ชุดนี้นะครับ 8 ชุดนี้นะครับ 872 881 871 844 874 883 892 847 นะครับ ชุดนี้ผมทำไว้ให้นะครับ แล้วก็มี 2 ตัวบนเนี่ยมีอยู่ 6 หางนะครับ 6 หางนี้นะฮะ ที่เด่นนะครับ ตามสูตรนะครับ ทีนี้ สมาชิกลืม คู่โต๊ดผมหรือยังครับ คู่โต๊ดผมนะฮะ งวดที่แล้วที่ได้ 51 นะครับ นะฮะงวดนี้ผมให้ลงหมดเลยนะครับ เด่นสุดคือ 10 นะฮะลองลงมาก็จะมี 12 11 15 16 18 แล้วก็ 20 นะครับ คู่โต๊ดนะฮะมีทั้งหมด 7 ชุดนะฮะ แต่พอเราทำ สรุปบนนะครับ จะมีเข้าจริงๆก็จะมีคู่โต๊ด18นะฮะเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ คู่โต๊ด18เข้ามานะครับคู่โต๊ด18เข้ามา ทีนี้ ในอีกหนึ่งชุดเนี่ยนะครับ ชุดที่ผมคัดไว้ให้แล้วเนี่ยนะครับผมคัดไว้ให้ คัดจากชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับ นะฮะชุดนี้คือการรวมตัวของ ในชุดใหญ่แล้วก็เนี่ยมีเอาคู่โต๊ดเนี่ย มาใส่นะครับคู่โต๊ดมาจับใส่นะครับ นี่ครับ นี่ฮะ3ตัวบนนะครับแต้ม6แต้ม6ก็มี876 844 042นะครับ097นะครับดูไปนะครับ แคปได้ก็แคปไปนะฮะ แคปได้ก็แคปไปนะฮะ นะครับกลัวลืมก็แคปไปนะครับชุดแต้ม7ก็จะมี872 881 043เห็นไหมครับมันจะมีคู่โต๊ดเข้ามาด้วยนะครับคู่โต๊ดเข้ามาด้วยนะฮะ คู่โต๊ดเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ แล้วก็จะมี แต้ม9นะครับ แต้ม9ก็จะมี874 883 892 847 081 072นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ ให้สมาชิกนะครับ เวลา จะนำชุดไหนไปใช้นะครับ ก็ตัด สมมติสมาชิกจะนำ ชุดนี้ 081 เนี่ยครับไปใช้นะฮะสมาชิกตัด 2 ตัว 81 80 10 อย่างนี้ด้วยนะครับ นะฮะ ก็ตัด 2 ตัวเนาะนะครับเล่นหวยก็ต้องมีการตัด การบนกันล่าง กันหน้ากันหลังกันด้วยนะฮะ นะครับมั่นใจชุดไหนก็ลงชุดนั้นนะครับ แล้วอีกประการหนึ่งนะครับ เลข ของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ออกมาแล้วนะฮะ ออกมาแล้วนะครับก็ รู้สึกว่า ถ้า ใครเป็นสมาชิกที่ ติดตามเลขผมนะฮะหรือว่าผ่านตาในส่วนของ เลขที่อยู่ในทาง Facebook นะครับทาง Facebook ทางกลุ่มที่ผม เป็นแอดมินหรือเป็นสมาชิกอยู่เนี่ยจะเห็นนะครับ ผมลงชุดพิเศษไปให้นะฮะนี่ครับ นี่ฮะชุดพิเศษเรานะครับ ชุดพิเศษผมลงไปให้แล้วนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันเขียนนะครับเวอร์ชันที่ผมเป็น ใช้ โทรศัพท์ ตัดต่อทำภาพขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ใน ทางเพจที่ผมลงให้นะครับ นี่ฮะ ผมทำชุดพิเศษขึ้นมานะครับนี่นะครับมันได้เยอะหลายชุดนะครับ ผมก็นำแต้มนะครับนำแต้ม มาตัดนะครับแต้ม7แต้ม6แต้ม9มาตัดนะฮะของ ได้ความอนุเคราะห์ มาจาก แอดพัชรมนนะครับ ได้ความอนุเคราะห์ แต้มบนนะครับมาจากแอดพัชรมนนะครับ ผมก็มาตัดนะฮะแล้วก็จะได้ชุดนี้ขึ้นมาครับ จะเหลือแค่ชุดนี้ฮะนี่ครับ501 502 511 601 261นะครับ ชุดนี้เป็นชุดพิเศษนะฮะผมจับจาก เลขวิ่ง เอามาชนนะครับเอาเลขวิ่งมาชนคู่โต๊ดนะฮะเอาเลขวิ่งมาชนคู่โต๊ดแล้วนำแต้ม3ตัวบนมาตัด นะครับ นะฮะ ทีนี้ ชุดพิเศษนี้ นี่ครับ ตัด2ตัวบนล่างนะครับ นะฮะผมไม่ได้เพิ่งเขียน นะครับไม่ใช่เพิ่งทำหลังจากที่หวยของแม่น้ำหนึ่งออกนะฮะผมทำไว้ก่อนนั้นแล้วนะครับทำไว้ก่อนนั้นแล้วบอกกันตรงๆนะฮะ ทำไว้ก่อนนั้นแล้วลงไว้ก่อนนั้นแล้วนะครับ ถามว่ามันเกี่ยวอะไรด้วยนะฮะมันเกี่ยวครับถ้าตัด2ตัวเนี่ยมันเกี่ยวแน่นอนเลยนะครับอย่างเช่นชุดนี้นะครับ502เนี่ยนะครับ นะครับ แม่น้ำหนึ่งให้ อะไรฮะ 542ใช่ไหมฮะ ทีนี้ถ้าตัดเนี่ยมันก็จะมี52นะครับซึ่งพอตัด2ตัวแล้วปั๊บ เจ้ามืออั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นะแทงเล่นกันไม่ได้แล้วนะครับ นะฮะ อ่ะชุดพิเศษนะครับชุดพิเศษนี่มี5ชุดนะครับ ชอบชุดพิเศษก็นำชุดพิเศษนี้ไปใช้ นะครับนำไปใช้ นะครับมีคู่โต๊ดเด่นสุดๆก็คือ01จะมาหรือไม่นะครับงวดที่แล้วคู่โต๊ดเด่นเรา51นะฮะมาเต็มๆเลยงวดนี้คู่โต๊ดเด่น51นะครับ51ก็ พิจารณาดูนะครับพิจารณาดูนะฮะตัด2ตัวบนล่างนะฮะ ชอบชุดไหนนะครับตัด2ตัวบนล่างเลยนะครับในชุดนี้นะครับมาได้ทั้งบนล่างนะครับชุดนี้ นะครับ อ่ะ มาดูล่างกันบ้างนะครับมาดูล่างกันบ้าง นี่ครับ วิ่งล่าง ผมก็ยังเป็นชุดนี้อยู่นะครับ ถึงจะติดดับอะไรยังไงก็ตามนะฮะ ผมก็ยังให้วิ่งตัวนี้อยู่นะครับ นะฮะให้วิ่งตัวนี้อยู่นะฮะ นี่ครับวิ่ง4วิ่ง6นะครับ ไม่รู้ว่าสูตรจะเดินต่อหรือไม่นะครับนะฮะหลังจากหลุดไปงวดก่อนนู้นนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับพวกงวดที่แล้ว ให้1ให้9นะครับออก29งวดนี้ได้4ได้6นะครับก็จะดูนะฮะว่า จะมาหรือไม่จะหลุดหรือจะเดินต่อนะครับ นะวิ่งล่างนะครับวิ่งล่าง เดี๋ยวเรามาดูชุดเต็มครับชุดเต็ม นะครับ ชุดเต็มนะครับ แต้มล่าง0 5 6 7 8 9วิ่ง6วิ่ง4นะวิ่ง6วิ่ง4นะครับตัวเน้นนะครับตัวเน้น62 64 14 15 24 25นะครับ พอ ผมคัดแล้วตัดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่นี้ครับ ล่างเน้นๆ14 15 24 25กัน35เนี่ยครับ นะครับเนี่ย ผมถึงบอกว่า ถ้าสมาชิกชอบเลข ชุดพิเศษชุดนี้นะครับ ก็นำไปใช้นะครับนำไปใช้ตัดบนตัดล่างนะครับ ตัด 2 ตัวบนล่าง พอตัด 2 ตัวบนล่างมันก็จะมาเข้านี่ครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่อย่างไรนะฮะ จะมาหรือไม่อย่างไรนะครับ35ผมให้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ให้เพิ่มอีกหนึ่งตัวตัวกันนะฮะ นี่นะครับ กันก็จะมี2ตัวนะครับ นะครับ ตัวเด่นก็จะมี14 15 24 25กัน35แล้วก็ กัน34 35 34เป็นตัวกันนะครับ ตัวเด่นคือชุดนี้นะครับชุดนี้ อ่ะ นะครับ ผมให้ดูนะครับมาให้ดูก่อนเป็นห่วงสมาชิกครับเป็นห่วงสมาชิก นะฮะ พอสมมุติว่าผมให้เลขไปก่อนนั้นแล้วอย่างที่ผมบอกผมสรุปไปแล้วผมให้เลขไปแล้วนะฮะนานเลยนะฮะก่อนที่ เลขของแม่หนึ่งจะมานะครับ สมาชิกท่านไหนที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ดีใจด้วยนะครับถ้าออกมาจริงๆนะครับ แต่ ถ้าเป็นลงทุนในแนวทางอื่นเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ได้นะฮะ น่าจะลงทุนไม่ได้นะครับผมว่านะ ฮะก็มองพิจารณาตัวอื่นนะครับก็ยังมีแต้มเด่นอยู่นะฮะ มีแต้มเด่นอยู่นะครับ62 64 14 15นะครับ72 32 24 34 15โทษทีนะฮะ เอาเด่นก็คือ62 64 14 15 24 25นะครับ ตัวรองก็จะมี72 32 34 35 18 1 18 78 28นะครับตัวรอง นะครับเป็นตัวรอง ฉะนั้นก็พิจารณาชอบเลขชุดไหนนะครับเลขชุดไหนก็ จัดไปนะครับจัดไป กันบนกันล่างด้วยก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่เลขผมเองก็ถ้ามาบนก็จะบนเลยครับล่างก็จะล่างเลยนะฮะ ไม่มีออก บนไปออกล่างล่างไปออกบนนะครับ หรือถ้าไม่เข้าคือไม่เข้าเลยนะฮะ นะครับห่วงสมาชิกครับก็มาพูดคุยกันนะครับก่อน หวยจะออกเป็นห่วงสมาชิกเพราะว่า เลขมันอั้นนะฮะสมาชิกก็ เสี่ยงลงทุนกันไม่ได้นะครับ อ่ะโอเคครับก็ วันนี้คลิปนี้เป็นห่วงสมาชิกครับเป็นห่วงสมาชิกนะครับอยากให้สมาชิกมีโชคกันนะฮะ ก็เลยออกมา พูดคุยกับสมาชิกนิดนึงนะครับเพราะว่าเลขที่เราทำกันไว้เนี่ยมันไปชน เลขดังนะครับมันไปชนเลขดังนะฮะ แล้วก็ปิดลับด้วยอั้นด้วยอะไรด้วยนะครับ การลงทุนก็จะ ลงทุนไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะ ลงทุนได้น้อยนะครับ เดี๋ยวผม3ตัวนะครับ3ตัวบนนี้นะครับ ผมชอบตัวไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะ ลงให้นะครับ3ตัวนี้ผมชอบตัวไหนชุดนี้นะครับผมชอบตัวนี้นะครับ072นะครับ081 872นะครับผมชอบอยู่3ชุดนี้นะครับ3ชุดนี้นะครับ ชอบส่วนตัวนะครับ3ตัวนี้ชอบส่วนตัวนะครับ ชอบได้นะฮะชอบก็ชอบนะครับแต่ก็เล่นไม่ได้เหมือนกันผมนะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งสมาชิกไปนะครับว่าผม เล่นไม่ได้ซื้อไม่ได้เพราะอะไรนะครับ เนี่ยฮะ3ชุดนี้ผมชอบ กับชุดพิเศษนะครับกับชุดพิเศษเนี่ยนะครับ ชุดพิเศษเนี่ยนะครับ ชุดพิเศษเนี่ยผมชอบทุกชุดนะฮะ เป็นชุดที่คู่โต๊ดเราเด่นหมดเลยนะครับ คู่โต๊ด6116คู่โต๊ด0110คู่โต๊ด11คู่โต๊ด2002เนี่ยนะครับ ผมชอบหมดเลยนะครับชุดพิเศษนะครับ อย่างที่แจ้งอย่างที่บอกนะครับ ชอบตัวไหนเล่นตัวไหนก็ ตัด2ตัวการบนการล่างไปด้วยนะครับพร้อมนะฮะ ไม่อยากพลาดก็การบนการล่างไปเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้แอดกุ้งขออนุญาตลาสมาชิกไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะลง โพสต์ใน YouTube ให้นะครับ ในส่วนของ เลขที่ผมลงไปให้ในส่วนของ ตามเพจนะฮะผมจะเอาเลขมา โพสต์ที่ YouTube หลังจากทำคลิปนี้เสร็จนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ หลับได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสนตื่นมาพรุ่งนี้ รับโชคกันทุกๆท่าน รับทรัพย์กันทุกๆคน นะครับ โชคดีมีโชคใหญ่ สำหรับวันนี้แอดกุ้งขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ